สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมพามาดูรถโซนยุโรปกันบ้างนะครับผม แซมเห็นรถสวยๆ ก็เลยแวะมาถ่ายให้รับชมรับดูนิดนึงนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เป็น BMW นะครับ รุ่น X3 ตัว xDrive 30e นะครับผมคันนี้นะ Plug-in Hybrid นะคันนี้ รถสวยจัดๆ ใหม่จัดๆ นะครับ คันนี้ปี 2022 นะครับ เลขไมล์เพียง 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นโอ้งามแท้หลาย งามคักๆ นะครับโอ้เซนเซอร์นี่ล้อมรอบคันเลยนะครับ ข้างหน้าที่แซมเห็นนี่ก็ 6 ตำแหน่งละนะครับ ดูนี่ดูกระจังหน้า อย่างสวยอ่ะเนี่ยดูเนี่ยอย่างสวยเลยดูนี่สีดำเงานะนี่งามมากเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะ มาดูรอบภายนอกก่อนนี่ยาง Pirelli นะอย่างโหด ปี 2024 ยางใหม่ด้วยนะครับผม งามแท้นะ สวยงามนะนี่สวยๆเลยกล้องนี่ 360 องศาเลยนะครับผมกล้องรอบคันเลยนะตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยเวลาเปิดประตูอยู่ที่มืดนะดูภายในกินขาดบอกเลยนี่แผงข้างก็เนี่ยลาย Kevlar เลยคาร์บอน Kevlar นี่มี set up ในส่วนของตัว Memory Seat ด้วยนี่สีช็อกโกแลตนะเนี่ยสวยสวยมากเบาะไฟฟ้าครบๆนะนี่ดูพวกสติกเกอร์อะไรต่างๆ อย่างงามเนี่ย ตัวคิ้วบันไดสแตนเลสหรือ scuff plate M Sport นะนี่อ่ะดูกุญแจก่อน กุญแจ 2 ดอกนะ กุญแจ 2 ดอกนะนี่ตำแหน่งไฟหน้าด้านนี้นะนี่สวยอ่ะเปิดให้ดูให้หมดอ่ะนี่พวงมาลัยก็มีโลโก้ M Sport นะครับผมเนี่ยสวยเนี่ยดูอ่ะให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์เพียง 48,668 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับผมเลขไมล์น้อยมาก แล้วก็สังเกตดีๆ มันจะมีในส่วนของตัวเหมือนกับตัวความเร็วที่มันสะท้อนขึ้นกระจกด้วยมันอาจเนี่ยเห็นไหมเลขหนึ่งเลขหนึ่งนี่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 เห็นไหมมันจะสะท้อนด้วยเนี่ยนี่นะจะโชว์ด้านนี้ด้วยนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะ paddle shift นะนี่หน้าจอเนี่ยสวยมากมาเดี๋ยวพาไปดูปิดประตูก่อนนี่แอร์เย็นเพลงเพราะซะด้วยนะเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ R ดู นะครับผม นี่เป็นไง โอ้ สวยมาก บอกเลย นะครับ เป็นระบบ สัมผัสหมดนะ เนี่ยหน้าจอ นี่ดู เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เห็นรถสวยๆก็เลย มาถ่ายรีวิวให้ดู นะอันนี้เป็นลายคาร์บอน Kevlar ทั้งหมดนะครับผมเนี่ยดูช่องแอร์อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย แซมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งมาเคยรีวิวเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน นะก็เป็นประมาณนี้ นี่นะสวย นี่นะ ที่แซมเช็คข้อมูลมานะครับ อัตราสิ้นเปลืองของรุ่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 18.5 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับผม เนี่ยมีไฟเห็นไหม นี่นะ เนี่ยดู สวย มีแอร์ด้วยเนี่ย สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายเนี่ยดู ลองกดออโต้สิ ได้ไหมขึ้นด้วยนี่นะ มีช่องใส่ของ ที่เท้าแขนก็มี แก้ว2ตำแหน่งเนาะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามีในส่วนของพวกซันรูฟด้วยหรือเปล่านะแซมก็เปิดไม่เป็นเหมือนกันเนาะขออภัยจริงๆนะครับผมแล้วก็ดู เนี่ยมีไฟสีแดงๆอย่างเท่อะเหมือนไฟสะท้อนแสงเรืองแสงด้วยเนี่ย Kevlar สวยงามมีลำโพงนะม่าน นะมีม่านผู้โดยสารด้านท้ายด้วย นะครับ เท่าที่แซมเห็นตอนนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด4จุดแล้วก็กล้องหลังแล้วก็ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะกด ด้านล่างนี้ปาบเขาให้นี่ เนี่ยด้านท้ายเป็น5ที่นั่งนะครับเป็น5ที่นั่ง นะ อย่างงาม ก็มีม่านเมินเนี่ย ม่านปิดตามนี้ โอ้งามนะ แล้วก็กด โอ้สวยเลย นี่นะ นี่สวยงามนะครับ diffuser ด้านท้ายนะเนี่ยสี ดำเงานะ piano black นี่ ท่อไอเสียคู่นะครับผมนี่นะ โอ้ สวยสวยไฟท้ายโคตรสวยเลย ฮะ ดูต่อนี่ ให้ดู เนี่ยสวยงามนะ สำเนารถไม่มีนะครับแต่ว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2022 แซม recheck มาแล้วนะครับผม เนี่ยสวยๆนะครับ M Sport นะครับผม เนี่ยตัว Plug-in Hybrid ตัวชาร์จอยู่นี่นะครับผม คันนี้ที่แซมเช็คราคานะครับ ออกป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 3,799,000 บาทนะ คันนี้ปี 22 นะ รถเพิ่งเข้าราคา เดี๋ยวแซมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะ ต้องบอกก่อนนะครับผม มาเดี๋ยวลองเปิดในส่วนของ ฝากระโปรงหน้าให้ดูก่อนนะ กดเปิดก่อน อึ๊บ อ่ะ นะ สองชั้นนะครับ ลองดู เนี่ย ห้องเครื่องแน่นมาก เนี่ยพวกรถยุโรปเขาจะมีพวกนี้ไหมตัว ค้ำในส่วนของค้ำโช้คด้วยเนี่ยซ้ายขวาเลย ที่รถญี่ปุ่นรถซิ่งซิ่งเขาแต่งกันน่ะเขาชอบใส่ตัวค้ำโช้คพวกเนี้ย เนี่ยสวยเดิมสนิทเลย เนี่ยโลโก้อยู่นะสวยงาม นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม นี่เครื่องดูโหแน่นเลย แน่นเปี้ยเลยนี่เลขตัวถังอยู่ด้านนี้ นะ เนี่ย นี่ครับ พวกรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ หรือข้อมูลพวกเนี้ยแซมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ บอกไม่หมดหรือแจ้งไม่หมดเพราะว่าแซมก็ไม่แม่นเรื่องข้อมูลรถยุโรปจริงๆเนาะต้องขออภัยด้วยนะ ราคาเดี๋ยวแซมแจ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ถ้าราคามานะครับผมรถเพิ่งเข้าจริงๆนะแซมเห็นสวยก็เลย มาถ่าย ให้ดูกันเพลินๆไปอะไรไปนะครับผมจะได้ไม่หายไปไหนนะครับผมโอเค ย้ำอีกทีนึงนะครับคันนี้ BMW หรือ BMW นะครับตัว X3 xDrive 30e M Sport นะครับคันนี้ปี 2022 นะครับผมเลขไมล์48,000 กิโลเมตรนะครับผมใครสนใจก็ลองโทรสอบถามแซมเข้ามาได้เลยนะครับผม เบอร์เดิมครับ 086 354 3692 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ